กฏว่าคนน่ะแห่เอาสินค้ามาขายใน TikTok กันเยอะมาก หลังจากนั้นใช่ป่ะ การก็เลยแบบโอเคไม่ได้แล้ว
ต่อมาแล้ว
ลูกค้าไปอยู่ใน TikTok เยอะมาก แล้วผลนะมันออกมาช่วงสิ้นปีว่า
ไม่แต่ตอนนั้นน่ะยังยังยังไม่มี TikTok Shop
อ่ะยังไม่มี TikTok Shop ใช่
เออยังไม่มียังไม่มีมาเขาเรียกว่ายังไม่มี Marketplace ในแอปพลิเคชัน
ใช่
ตอนนั้นก็คือว่าอ่ะถ้าจะซื้อใช่ไหมอ่ะมาดูคลิปเสร็จปุ๊บอ่ะดูกดลิงก์ใต้คอมเมนต์อะไรเงี้ยมันจะเป็นแบบนั้นแทน
ลิงก์ อ่ะใช่ แล้วคือเราก็จะพยายามแบบเขาเรียกว่าอะไรเงี้ยเอาลิงก์อะแปะไว้ตรง bio เว้ยคือเวลาลูกค้าดูคลิปเสร็จปุ๊บลูกค้าไม่สามารถกดชำระหรือว่าในตะกร้าได้เพิ่งมามีไม่นานมานี้เนาะหลังจากนั้นอะช่วงประมาณสามปีที่แล้วใช่ป่ะการก็เลยแบบเอาตัวเองอะไปอยู่ในที่ที่คนเล่นกันเยอะๆก็คือ
อืม อืม
TikTok เนาะเราก็เลยแบบหาทุกอย่างเลย หาทุกอย่างว่าคนชอบดูอะไร คนชอบเล่นอะไรไป search ไป search มาว่าเอ้ย Data เขาเก็บมาเป็นยังไงบ้าง คนชอบ category ไหนเยอะสุด Entertainment Food หรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วพอแบบเราได้เริ่มเล่นจริงๆอะทุกคน เออ มันก็สนุกนะ
มันมีมันมีกฎเศรษฐศาสตร์ข้อหนึ่งที่แบบคนเรียนเศรษฐศาสตร์จะต้องรู้ก็คือว่าสมมุติว่ารัฐบาลอ่ะดันสิ่งไหนอ่ะให้เราอ่ะทำธุรกิจประเภทนั้นมันจะทำได้ง่ายผมยกตัวอย่างเช่นรัฐบาลบอกว่าเฮ้ยออกไปเที่ยวกันสิรัฐบาลก็จะอ่านมีโปรลดจำได้บ้างช่วงหลังโควิดที่แบบจ่ายแล้วโรงแรมลดครึ่งราคาอะไรอย่างเงี้ยคือเออสมมติว่าถ้าตอนนั้นอ่ะทำพวกธุรกิจเกี่ยวกับการเดินทางการโรงแรมอะไรเงี้ยเราก็จะทำได้ง่ายขึ้นอันนี้ก็เหมือนกันสมมุติว่าถ้าคนเล่นใน TikTok หรือว่าคนเล่นแพลตฟอร์มไหนเยอะเราก็ต้องไปอยู่ในนั้น
เออ อ่าอ่าอ่าจำได้ ขอเติมลิปอีก ใช่ คือจริงๆอ่ะมันเป็นเป็นมันเป็นปกติอยู่แล้วของแบบการที่เราทำธุรกิจขึ้นมาหรือใครเป็นพ่อค้าแม่ค้าอะไรเงี้ย เหมือนแบบชุมชนอ่ะชุมชนไหนคนอยู่เยอะสุดอ่ะเราก็ต้องเอาของของเราไปขายที่นั่นใช่ป่ะเหมือนกันเวลาเราขายของอ่ะ TikTok คนเล่นเยอะเราก็ต้องเอาตัวเองอ่ะไปอยู่ในที่ที่แบบคนที่เขาเล่นกันเยอะ
รู้จักพี่การ์ดเขาแจก iPhone โอ้โหนานมากนานมาก
อุ้ยนานอยู่นะ จริงๆอ่ะพี่การอะเริ่มแบบเริ่ม mass มากๆอ่ะใน TikTok อ่ะคือช่วงประมาณเดือนกุมภาพันธ์ปี ปีที่แล้วป่ะ
ๆไอ้เฮ้
ปีที่แล้ว
ปีใหม่สองปีที่แล้ว
ปีที่แล้ว
สองปีที่แล้วมึงแต่งตัว
แต่งตัวปีที่แล้วเดือนกุมภา
ปีที่แล้วมึงอยู่ที่นี่แล้ว
แต่ก็ใช่ไง
แต่งตัวมึงแต่งตัวตั้งแต่นู่น
ไม่ปีที่แล้วกัดอยู่ที่นี่เดือนเมษา ตอนนั้นกัดอยู่บางบอนกัด mass ตอนกุมภาพันธ์ตอนอยู่บางบอนก็คือปีที่แล้วเถียงทำไมล่ะ ย้อนกลับไปดูดิเห็นไหมฉันจำได้เพราะอะไรฉันเก็บ stat
ก่อนปีที่แล้ว
ไม่ใช่ปีที่แล้วดิ
ไม่รู้
ใช่ปีที่แล้วกัดจำได้เดือนกุมภา
ปีที่แล้ว
ปีที่แล้ว
ปีที่แล้ว เขาบอกว่าอย่าเถียงกันเด้อ
เอาเถียงดิ
เดี๋ยวเราต้องเถียงกันเถียงแล้วก็หาข้อสรุปหาแฟกต์ใช่ไหม
เราต้องเถียง อ๋อ ทุกคู่เคยเป็นแบบนี้ไหมการจะเล่าให้ฟังคือ คือคู่ของการอะ จะเป็นประมาณว่าคืออ๋อมันมันจะมีกฎเหล็กหนึ่งข้อเว้ยเวลาเราแบบมาทำธุรกิจด้วยกัน
ยังไงยังไง
มันจะมีกฎเหล็กหนึ่งข้อเวลาทำธุรกิจด้วยกัน
สวัสดีเต้
คือบางคนใช่ไหมอาจจะแบบว่า ไม่ไม่กล้าทำงานกับแฟนไม่กล้าไม่กล้าทำธุรกิจกับแฟนหรือว่ากลัวทะเลาะกันกลัวอะไรอย่างงี้ใช่ปะคือคู่เราอ่ะจะมีกฎเหล็กหนึ่งข้อคือต้องเถียงคือต้องทะเลาะนะทะเลาะเพื่อเถียงเพื่อให้
เฉียงเพื่อไปต่อ
เถียงเพื่อไปต่อไม่ได้เถียงเพื่อแบบใครจะชนะอะไรอย่างนี้นึกออกปะคือเราจะมีกฎเหล็กหนึ่งข้อว่าอ่ะสมมติเราทำ product ขึ้นมาหนึ่ง product ปุ๊บมาปุ๊บมึงว่าไงมึงว่าขายได้ปะ แล้วอะ Data มี Data แหละอะมึงลงมึงลง TikTok มึงได้คลิปกี่ล้านวิวรูปมึงลงแล้วได้กี่ไลค์อะไรเงี้ยคือเราจะเถียงกันด้วย Data เว้ยแล้วเราจะมีกฎเหล็กหนึ่งข้อว่าเราสองคนอะห้ามทะเลาะกันเรื่องนี้เด็ดขาดทะเลาะกันได้แต่ต้องเป็นการทะเลาะกันที่มีผลลัพธ์ออกมาว่าอันเนี้ยมันจะเป็นแบบไหนแล้วเราก็ไม่เคยทะ
นี่แต่คนนะคนงงชอบแบบมาเถียงกันหน้าไลฟ์
อ๋อใช่ คนละแต่ว่า
สวัสดีบูม
คือแต่ว่าถ้าทุกคนรู้จริงๆคืออันเนี้ยมันคือกฎเหล็กข้อหนึ่งว่าถ้าเถียงกันแล้วข้อมูลมันต้องแน่นจริงๆอะเออเป็นปะคือเราจะแบบคือทุกคู่อาการว่าเป็นอยู่แล้วเว้ยกับการเถียงกันอะแต่ของเรามันจะชอบเถียงกันเป็นเรื่องอะไรนะเป็นข้อมูล เป็นข้อมูลเป็น Data อ่ะมึงมาสิมึงมาเลย Data มึงมาสิถ้ามึงมึงถูกมึงมาเลยอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้แบบทะเลาะกันจริงจังจะเป็นการทะเลาะกันแบบ
ก็แบบพอเสร็จปุ๊บใช่ป่ะผมก็โยนนมให้การ์ดบอกว่ามาคนละหมัด
<laughs> เออใช่ประมาณนั้น
<laughs> พี่เลียวไปไหนพี่เลียวไปทำกับพวกอินฟูครับตอนนี้ เดี๋ยวกำลังเรียกมาอยู่เขาค่อนข้างยุ่ง เฮ้ยเขาบอกว่ามันจะมาพรุ่งนี้มันจะมาที่ตลาดด้วย
อ้อบอกมาสิ
เออแต่ว่าไม่รู้มากี่โมง ตลาดเปิดสี่โมงนะทุกคน แต่ว่า ถ้าแบบเดินสบายๆหน่อยก็ห้าหกโมง
โอเคปากฉันสวยแล้ว
แล้วพรุ่งนี้ก็จะแบบเปิดเล่นๆก่อน
ฉันเลิศแล้ว มีมีใครแบบว่าชอบทะเลาะแบบกับแฟนปะ แบบมีใครชอบมีใครชอบทะเลาะกับแฟนปะแบบทะเลาะเรื่องเดิมๆอะไรอย่างเงี้ยเราจะเล่าให้ฟังนะว่าแชร์แล้วกันเป็นแชร์ประสบการณ์คือ คือส่วนใหญ่พวกคู่พวกเราอะ ไม่ใช่ยังยังไม่ได้เป็นแฟนเนาะก็คือเป็นคนคุยกันแต่ว่าไม่แชร์เฉยๆว่าพอมันเปลี่ยนวิธีเนี้ยมันมันดีขึ้นจริงๆนะเหมือนกับว่าอ่าถามจริงๆทุกคู่มันก็ทะเลาะกันแหละเนาะมันก็จะมีเรื่องบางเรื่องที่แบบว่าเฮ้ยฉันชอบแบบนี้นะเฮ้ยฉันไม่ชอบแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าของเราอ่ะจะพยายามเรียกว่าอะไรอ่ะปรับตัวเข้าหากันนะแล้วมันก็จะมีสิ่งที่อันเนี้ยฉันชอบนะแต่สิ่งที่อันเนี้ยไม่ชอบนะแต่เราก็จะมาคุยกันตรงกลางอะว่าแบบโอเคงั้นห้าสิบห้าสิบละกันสมมติว่าเราไปร้านอาหารร้านนี้ใช่ไหมเราบอกว่าเราอ่ะอยากกินร้านอื่นนี่ก็จะแบบโอเคงั้นฉันสั่งร้านอื่นอ่ะมากินร้านนี้ด้วยนึกออกปะเออแล้วก็สมมติว่ายิ่งทำธุรกิจด้วยกันใช่ปะมีคนถามการเยอะมากคนจะชอบ ดี เอ็ม มาถามว่าพี่คะคือหนูจะเริ่มทำธุรกิจกับแฟนนะแบบหนูอยากรู้ว่าพี่ทะเลาะกันบ้างไหมอะไรเงี้ยการบอกเลยว่าทะเลาะคือต้องรับให้ได้ด้วยว่ามันจะต้องทะเลาะกันเพราะว่ามันจะต้องมีอีกคนหนึ่งอะที่ความคิดเห็นอะไม่ตรงกับเราใช่ปะแต่ how to ทำยังไงให้ทำธุรกิจกับแฟนอะแล้วอยู่ได้ยาวๆก็คือคุยกันตรงกลางอะไรผิดอะไรถูกอะอย่างสมมติว่าการออกแบบ packaging design มาใช่ไหมแล้วซุงบอกว่าเฮ้ยไม่สวยนะคือเราอะก็ต้องรับฟังอะรับฟังเขาด้วยว่าไม่สวยตรงไหนอะ นี่ก็จะแบบว่าไม่สวยตรงนี้นะแก้ไปแก้มาหน่อยแก้แล้วถ้ามันดีขึ้นดีขึ้นยังไงอ่ะคู่แข่งเป็นยังไงหรือว่า market share ในตลาดเป็นยังไงอะไรเงี้ยคือพอมันเขาเรียกว่าอะไรอะเราพอเรามาใช้ชีวิตคู่จริงอะเรา ต้อง
I love your idea ช่วยดีมาก
เราต้องห้าสิบอะ เราต้องห้าสิบเขาต้องห้าสิบอะ
ไม่แต่ไม่ใช่ไม่ใช่เถียงโดยการที่ไม่มีเหตุผล
เถียงเราต้องมี
คือมันต้องมีเหตุผลว่าเพราะอะไรถ้าแบบว่าสมมุติว่าการการทำของอะไรออกมาชิ้นหนึ่งใช่ไหมมันมันเคยเกิดเคสเคสหนึ่งว่า
ใช่ใช่ใช่ อ่ะใช่
ทุกอย่างอ่ะถูกสั่งผลิตไปอะไรหมดแล้วแล้วผมก็ไปไปอ่าน Data มาแล้วผมก็บอกว่าคือจริงๆอ่ะมันต้องขายแล้วผมก็ไปบอกคืนที่แบบเขา
อ่า
final กันหมดแล้วทีมการ์ดผมบอกว่าการ์ด
อืม
ที่ไปอ่านมามันทำแบบนี้ไม่ได้นะ อีนี่ก็ทำไมอ่ะทำไมมึงเพิ่งมาบอกตอนนี้อ่ะ คือถ้าตามหลักจริงๆอะผมก็ไม่ควรบอกผมก็ควรปล่อยให้อันนั้นอ่ะมันมันผ่านเลยไปเพื่อไม่ให้มีปัญหาแต่ว่าเราแค่เราผมแค่บอกเพื่อที่ว่าโอเคเนี่ยผมเจออันนี้มาผมเพิ่งเจอ
อืม
ฉะนั้นสิ่งที่การ์ดต้องแก้ก็คือว่าแก้เพื่อดีกว่าก็ต้องแก้
โอเค แล้ว ล่าสุดคือคุยกันเรื่องแบบ ล่าสุดคือคุยกันเรื่อง <laughs> เรื่องการใช้ชีวิตคู่ได้ไงวะกูวนมาคุยเรื่องนี้ได้ไงวะ
ไม่รู้
เอ้ยแต่ว่าทุกคนปรึกษาได้จริงๆคือบางคนอ่ะก็จะ ดี เอ็ม มาหาการ์ดใช่ป่ะวันวันไหนการ์ดแบบว่างๆการ์ดเข้าไปดูใช่ป่ะก็จะมีคนแบบปรึกษาเรื่องเนี้ยเยอะมากแต่การ์ดบอกเลยนะว่าทำธุรกิจ
ทะเลาะกัน
ทำธุรกิจกับแฟนหรือ ยิ่งเป็นคนที่เราอะกับครอบครัวกับเพื่อนหรืออะไรเงี้ยมันมีทะเลาะกันอยู่แล้วมันเป็นเรื่องที่คุณจะต้องรับให้ได้มันจะต้องทะเลาะกันแต่ทะเลาะกันเพื่อสิ่งที่ดีกว่านะตอนนี้นึกออกปะคือมันต้องแบบหนึ่งคือใจแลกใจสองคือห้าสิบห้าสิบหมายความว่าเราอะห้าสิบนะเขาห้าสิบแล้วเรามาคุยกันตรงกลางไม่ใช่แบบเฮ้ยฉันเก่งมากนี่ก็ฉันเก่งมากเหมือนกันพอมันร้อยกับร้อยอะมันเถียงกันด้วยความแบบคือห้ามใช้ emotional อ่ะคือทุกอย่างต้องเป็น data ต้องเป็นข้อมูลต้องมีข้อมูลมาเสิร์ฟว่าทำไมคุณเลือกอันนี้แล้วทำไมผมเลือกอันนี้แล้วทำไมคุณไม่ทำแบบนี้
อืม
ทำไมอีกคนนึงทำแบบนี้อะไรแบบนี้กันว่ามันมันปรับกันได้เยอะมากอืมจริงๆคือคือดีดีอ่ะมันมันมันดีกว่าเดิมมากๆมันทำให้เราแบบว่า เวลาเรา เขาเรียกว่าอะไรเวลาเราจะทะเลาะกันใช่ป่ะเราก็จะเขาเรียกว่าอะไรเอา logic ขึ้นมาคุยอ่ะ แล้วมันปรับในชีวิตคู่ดีคือนานๆทีจะทะเลาะกันอะคือนานมากอะคือไม่ค่อยทะเลาะกันเพราะว่าใช้ logic คุยแบบอ้าว ทำไมเป็นแบบนี้อะไรเงี้ย
อ้าวทำไมตะโกน
ก็ อยากเสียงดัง เข้าใจปะเอ้ยมันมัน
ไม่มันก็บางเรื่องมันก็ต้องยอมไงบางเรื่องมันต้องยอมมันจะไปแข่งทุกเรื่องไม่ได้
ใช่ใช่พี่คิดว่าจะมีแพลตฟอร์มไหนมาร่วม TikTok ไหม เออเราว่า
อ๋อ
เราว่าเราว่าไม่มี
อืมคิดว่ามีแต่คงไม่ใช่ภายในแบบปีนี้อะไรแบบเนี้ย
คิด คิดว่าไม่ใช่ภายในสองถึงสามปีนี้
เว้ยไม่
ไม่ใช่อ่ะ
สองปีเนี้ยนะอาจจะมีเพราะว่ามันทุกทุกห้าปีมันจะมีอันหนึ่ง
แต่คิด จริงอันนี้ไม่รู้อะแต่การคิดว่าไม่น่าคิดว่า
มาเปลี่ยน ทุกห้าปีจะมีสิ่งมา disrupt อันหนึ่ง อันนี้คือค่าเฉลี่ยปกติไงแต่ว่าถ้า TikTok มันก๊อตจริงๆมันก็เอาไม่ลง
แล้ว TikTok กับ ไอ จี ใครเล่นเยอะกว่ากัน TikTok TikTok เล่นเยอะกว่าปะ
ไม่รู้ Facebook เยอะสุดอันสองอันนี้ไม่รู้อืม
Facebook เยอะสุด เออใช่ใช่ใช่
Facebook เยอะสุด
Facebook Facebook เยอะสุด แล้วก็รองลงมาเป็น TikTok เนาะ
คาดว่าคาดว่า TikTok
TikTok น่าจะคนเล่นเยอะสุด
คาดว่า TikTok
แต่ว่าแบบสมมติใครที่แบบว่าเฮ้ยอยากเริ่มทำธุรกิจใช่ไหมหรือว่าใครที่อยากสร้างตัวตนอยากแบบว่า อยาก อยากเริ่มสร้างตัวตนอะไรอย่างเงี้ยอยากแบบว่าจะขายของในอนาคตอยากทำธุรกิจอะไรเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยแนะนำ TikTok เพราะว่า TikTok มันไวรัลง่ายหมายถึงว่า
ใช้ต้นทุนต่ำ
ใช้ต้นทุนต่ำแต่ว่าไวรัลง่ายถ้าเรารู้ทางอะ
ใช้ตัง มันไม่ต้องใช้แบบตังก็ได้โทรศัพท์ทุกคนนะมีอยู่แล้ว
ใช้ความใช้
ใช้มันใช้หัวแทน
ใช้ใช้ใช้หัวคิดเออแบบพวก
คือตัดต่อทุกคนแอปแอปที่ตัดต่อมันก็ฟรีนะที่ผมตัดมันก็แอปฟรีเหมือนกัน
การคิดคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ย
บางคอนเทนต์ผมก็ได้เสียเงินเลย แต่ก็แค่มันต้องใช้สมองแทน
อ๋อใช่อย่างแบบเอ่ออย่างคอนเทนต์เสื้อผ้า อย่างคอนเทนต์เสื้อผ้าพี่การ์ดใช่ไหมตอนประมาณช่วงปีที่แล้วอะตอนที่พี่การ์ดอะคิดว่าแบบว่าเอ้ยจะทำคอนเทนต์อะไรดีอะไรอย่างเงี้ยเออนี่ก็คิดเหมือนกันว่าเพราะว่าเรารู้ไงว่าเราอะเต้นเราเต้นเราเต้นไม่เป็นใช่ปะเราเต้นไม่ได้ใช่ปะเออเราก็จะแบบไม่ได้ไปเรียนเต้นนะคือเราก็เลยแบบ
เอางี้การเคยเต้น
อ่าใช่กันเคยเต้นลง TikTok
แล้วผมว่ามีคนเคยดาวน์โหลดไว้ด้วย อาจจะไม่เคยเห็นแต่ว่างงแน่ถ้าเห็นคลิปนั้นการมันเต้น
อ่าใช่ ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าลบไปแล้ว
แล้วเราแล้วแล้วเราก็แบบว่า ลองคิดดูว่าเราคงไม่ไปเรียนเต้นอะเพราะว่าถ้าเราเรียนเต้นเราก็คงแบบคงใช้เวลานานอะเราเราก็เลยลองทำการบ้านดูว่ามีอะไรอีกไหมที่คนน่ะน่าจะชอบใน TikTok อะไรอย่างงี้ใช่ปะ
มีอะไรอีกไหมที่ลืมบอกใช่ปะ
ไม่ใช่
มีอะไรอีกไหมที่ลืมหลอก
เสร็จปุ๊บใช่ปะเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราทำอะไรดีที่คนจะสามารถจำชื่อเราได้เว้ยแบบ
ลิกไม่ลิก
คน อยากให้อยากให้คนจำชื่อเราได้เว้ยเอ้ยจะพูด
มีคนเขียนลิกไม่ลิก
ไม่พูดละจบ
โอ้ยงอนเลย งอนเลยทุกคนนี่นะครับอันนี้ก็คือความงอน stage เนี้ยประมาณสักสอง
ไม่พูดละ
จริงเหรอ
สุพูดเลย
การทำไมการไม่พูดอ่ะ
ก็ไม่พูดแล้วไง
ทำไมเพราะอะไรถึงไม่พูด
ไปไปกัน
งอนจะพูดไหม
ไม่พูดแล้ว
การจะพูดไหมครับการจะพูดไหม
ไม่เอา เฮ้ย
การจะพูดไหม การจะพูดไหม ไปไหนกันผมจะพาการ์ดไปถ่ายคอนเทนต์ทุกคน ตอนนี้นะฮะก็ สภาพนักข่าวรายงานนะฮะก็อารมณ์เริ่มปะทุขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็คือ สัมภาษณ์ก่อน เป็นอะไร
ไม่พูดละขี้เกียจ
เราจะต้องสัมภาษณ์ก่อนว่าเป็นอะไร
ไม่ขี้เกียจพูดไม่ไม่พูดละ
เป็นอะไร ทำไมทำไมถึงขี้เกียจพูด
ก็พูดอยู่แล้วซูมชอบแทรก
ไม่ทุกอ่านเม้นคนดูไง
ก็แทรกก็คือแทรกนั่นแหละ
แล้วถ้าคนดูอ่ะ
คนดูก็
แล้วถ้าซุงขอโทษหายปะ
ไม่หาย
จริงเหรอเราต้องทำอะไรถึงหาย
ไม่ไม่มี
ต้องทำอะไรถึงหาย
พาไปถ่ายคอนเทนต์
ผมอาจจะต้องพาการ์ดไปถ่ายคอนเทนต์แล้วทุกคน ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลก่อน
ไม่
ฮัลโหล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 ฮัลโหล
ไม่
ฮัลโหล ใคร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 ให้กิน ใครใครให้การกิน อันนี้เขารู้ว่าใครชง
ซุงชง
เราต้องสัมภาษณ์ก่อนว่าการ์ดเป็นอะไรนะทุกคน
ไม่ได้เป็นอะไร จะทำงานทำงานอยู่เออ
จริงเหรอ ไหน
นี่ไง
ไหนงาน
นี่ไง
เขียนว่าอะไร
ก็ไซส์สามแปดไง
ใช้สามแปดคืออะไร
รองเท้า
เฮ้ยทุกคนเห็นว่าการ์ดจะเผลอคุยกับผมแล้ว อันนี้คือเป็นหนึ่งเคล็ดลับ แต่ว่าการ์ดไม่รู้เรื่องหรอก กลับไปกลับไปรูปเดิม อันนี้แหละคือมุกง้อที่ดีที่สุด คือชวนแม่งคุย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็แบบเผลอตัวลืม ไหนอ่ะ ไม่น่าบอกเคล็ดลับเลย ทำอะไร การ์ดทำอะไรอยู่ <coughs> ตอนนี้ผมจะบรรยายให้ฟังว่าการ์ดกำลังดูไตรมาสที่สามตุลาคม บัตรออนไปแล้ว สิบเอ็ด สิบเอ็ด พฤศจิกา <coughs> I am waiting all your self load keep every day เห็นไหมเขาบอกว่าให้ คนดูบอกว่าให้หอมแก้ม นะ เริ่มละ เริ่ม เริ่ม อารมณ์เริ่มมา I am very horrible so I don't know Kevin would your hands me คืออะไรเอ่ย พูดเพื่อคนดูไม่พูดเพื่อพี่ซุงก็ได้ ฮัลโหล ไม่จริงๆอะการ์ดคือตอนนี้การ์ดกำลังแกล้งอยู่ มันหายงอนละ แต่ว่ามันพยายามแกล้งผมอยู่
แกทำงานอยู่ซุงก็พูดกับคนดูไปสิ
ไม่จริงๆไม่จริง การ์ดวาดรูปเล่นอยู่
กัดไม่
นี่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 
เฮ้ย
นี่การ์ดวาดรูปเล่นเนี่ยอ้าวหายแล้ว
ซุงยา
จมูกบานแล้ว คือตอนนี้ทุกคนน่าจะจับสังเกตการ์ดออกแล้วว่าอันไหนการ์ดงอนจริงงอนเล่น อันนี้คืองอนเล่นละ อ่ะนี่แหละดูดูนี่ดูสิ่งที่มันทำ
เอ้ยการวาดรูปอยู่แกต้องใช้สมองแกต้องใช้ความคิดปะ
พุงออก
ไม่สน เฮ้ย อย่าโชว์พุงอยู่
เห็นไหมตอนนี้มันเผลอคุยกับผมละเริ่มเป็นปกติละ
เฮ้ยไม่ได้คุยป้าคุยกับคนดู
อันนี้คือการเริ่มปกติละ
การคุยกับคนดูครับตุง
คือวิธีง้อการ์ดง่ายๆเลยคือชวนคุย
ไม่ไม่พูดหรอก
คือสมมติการไม่พูดอะไรใช่ป่ะผมชวนคุยไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็คุย
ซุงก็คุยกับคนดูสิ
ไม่คุณก็ต้องคุยกับการ์ดดิการ์ดนั่งอยู่ตรงนี้
เอาซุงก็คุยกับคนดูคนดูฟังซุงคุยอยู่
เห็นไหม มาอันนี้ก็เป็นวิธีง้ออีกประเภทหนึ่งไปลองทำกันได้
ซุงก็คุยกับคนดู
ต้องคุยกับการ์ดอยู่
ไม่กัดคุยคนเดียวได้กัดทำงานอยู่
การ์ดพูดคนเดียวไม่ได้หรอกเมื่อกี้การ์ดยังวาดรูปอยู่เลย
กัดไม่ได้งอนซุงคุยกับคนดูไปเลย
เห็นไหมเห็นไหมมองแล้วเห็นไหมมันเริ่มละ
ไปคุยกับคนดูรำคาญแล้ว
เราต้องคุยกับการ์ดดิ
ก็คุยอยู่นี่ไงก็
แล้วการ์ดคุยอะไร
ก็นี่ไง
เรามีอะไรให้คุยกัน
ซุงกันรำคาญมึงก็ไปคุยกับคนดูดิ
มันมันเริ่มมันเริ่มพูดเยอะละคนมาดูบอกให้หยิกแก้ม
เฮ้ยอ่ะ
ไปมึงไปถ่ายคลิปได้แล้ว
อย่าเฮ้ย
เฮ้ย
ดูเห็นแพ็กเกจไหม
ปล่อยหยุดหยุด ไป
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรเล่า
หยิกแก้มอะไร ไอ้บ้า เอามา
ไปยัง
ไป
ไปดิไปไปเลยครับไปครับไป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 โอ้โอ้
พี่การใช้บัตรสีอะไรวันนี้ใช้สีชาไทยครับเขินเขินดิ
ไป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 เฮ้ย
ผู้ชายหยิกแก้มอ่ะ เฮ้ย
เยอะเกินไปหรือเปล่า
เอ้ย
มึงมาดิ มึงมาเลย มึงมาเลยอ้วน
มึงนะอ้วน
มึงอะอ้วน
มึงอะไรอ้วน
ดีกันแล้วอะไรไม่เคยไม่เคยดีอะไม่เคยงอนอะ
เอา เอ้ย เฮ้ย
เมื่อกี้กูสาชมคนดูว่าเราอะไม่เคยทะเลาะกันเลย กูเสียหน้าอีกแล้ว
ช่วยเก็บผ้า จบละ
ทุบเลยทุบมาทุบ
อันนี้
มาดิทุบสิ
อันนี้ไหน
อยากช้ำอยากเขียว
อันนี้ไหน
ไม่จริงเลยไม่ได้ทะเลาะกันหรอกไอ้การมันชอบลองพลังผม มันชอบลองแบบผมมีตัวบวมหรือเปล่า คือเวลาที่มันโกรธใช่ป่ะเราจะเรียกว่าตัวบวม เหตุการณ์ทะเลาะกันอะไรในไลฟ์สดไม่มีหรอก
ไม่เคยหรอก ไปเลย
ลองพลังเหรอมึงจะลองพลัง
ซุงจะไปทำอะไรก็ไปเลยการแต่งหน้าเสร็จแล้ว
ก็จะลองตัวบวม ก็การแต่งหน้าเสร็จแล้วไงการก็ต้องไปถ่ายคอนเทนต์หรือเปล่า
ไม่ถ่ายแล้ว
ไม่จริงหรอกมึงแต่งหน้าเต็มขนาดเนี้ย
เฮ้ย
ขอแห้งขอแห้ง
ไลฟ์นานแล้วนะวันเนี้ย
ใช่มึงแต่งหน้าไปประมาณชั่วโมงยี่สิบนาทีอะ
จริง
แต่งไปพูดไปแต่งไปพูดไปว่าชวนกัดคุย
ไม่ก็เผื่อคนดูอยากลงมาเล่น TikTok ไงเผื่อใครอยากทำธุรกิจก็นี่ไงแนะนำคนดู โอ้ย
ยังไม่ได้กินอะไรเลยไหมหรอ
ยังไม่เขมวไงต้องเขมวก่อน
แป้งอ่ะ
เหลืออะไรบ้าง ไม่เหลืออะไรแล้วทุกคนโอเคเรียบร้อยนี่
เหลือถ่ายคลิป
ได้ลุควันนี้แล้วสเปนแปนบอกเลยว่า สวยขึ้นนะละแน่นอนถ้าเราแบบเปลี่ยนสไตล์การแต่งหน้าอันนี้เหลือกรีดอายนิดนึง
อ๋อเหรอ
เหลือกรีดเห็นปะกรีดอายนิดเดียว
กินให้ปะล่ะ อีเออร์ซันพลัส
ไม่เอาไม่เอา
อ่ะเรามาดูกันว่าการจะแต่งหน้าอีกเท่าไหร่คือตอนนี้ประมาณชั่วโมงยี่สิบนาทีแล้วไลฟ์มาเนี่ย
ไม่ เฮ้ย
ทำเงาเลย
ไม่ไม่นี่คือ
อันนี้คืออะไร
เซรั่มขนตา
ขนตาปลอม
ขนตาจริง เกิดมาเป็นเงี้ยเลย
มึงมอง มองล่างทำไมวะ
อย่าถามเยอะได้ปะ มันโดนมันโดนขนตากูบ้างปะ
ทำไม อ๋อแล้วไม่ไม่รู้สึกเหรอเขาเพราะขนปลอม ไม่มึงเข้าไปลึกกว่านั้นอีกว่ามึงจะบำรุงขนมึงอ่ะเออนั่นแหละ เออ จบ
ได้ปะได้ปะคุณหันมามองก่อน อ้วนหันมามองก่อน
ใครอ้วนแล้วกูหันทำไมเนี่ย
<laughs> ซุ้งหันมาได้ปะ
ไม่เข้าไปลึกอีกลึกอีก เออนั่นแหละ มึงชุบก่อนไหม
ชุบแล้ว ได้ปะ
ได้ หุ้ย ไอ้เหี้ย เหี้ย
ได้ปะ เหลือ
เหลือกี่ตา
กรีดตาเท่านั้น
รอก่อน รอกี่ตาก่อน เอาเดี๋ยว อีเออร์ซันควาซื่อทีเดียวจบเลย
เกาหลีละ no no no
no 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 no
พี่การเล่าต่อก่อนพี่การเล่าถึงไหนแล้วอะ
ลืมไปหมดละ
ลืมไปแล้วเนี่ย
ให้เล่าอีกรอบก็เล่าไม่เหมือนกันนะ
เรา
มันมีเรื่องเยอะเกิน
เยอะมาก เยอะมากๆพรุ่งนี้
ตลาดเปิด
พี่การเล่าถึงไหนแล้ววะทุกคน
ไม่มึงกรีดตาก่อน
เออลืม
ทุกคนเราจะมานั่งจับเวลากันว่าการจะกรีดตาภายในกี่วินาที
ไม่ไม่การจะกรีดแบบเบามากการจะแบบแค่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะแค่ให้มันแบบมีหางขึ้นนิดเดียวพอจะไม่ จะไม่แบบลง detail เยอะมากเดี๋ยวหน้าจะดูแบบ
เอายังไง
แรงเกินไป
หนึ่งสองสาม
อ่ะซูถือให้หน่อย